สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้แอพพลิเคชัน Thailifeinsurance นะครับ เริ่มต้นเข้าที่แอปพลิเคชันนะครับ อ่า เริ่มต้นใช้งานกันนะครับ อืม เอ่อ ช่องแรกนี่ก็จะส่วนของกรมธรรม์นะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ กรมธรรม์ของฉัน อ่า มันจะขึ้นหน้ากรมธรรม์เลยนะครับ ว่าเรามีกรมธรรม์อะไรบ้างนะครับ ครับ อ่า ต่อไปก็มาดูเรื่องมีเปลี่ยนแปลงข้อมูล การชำระเบี้ย อันเนี้ยถ้าเรามีการชำระเบี้ยอยู่แจ้งเตือนเรากดเข้ามาเราจะเห็นเลยนะครับ ว่ามีการแจ้งเตือนให้ชำระเบี้ยอยู่ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า กดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย เราสามารถเลือกวิธีการชำระเบี้ยได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกชำระเบี้ยทางไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็น Mobile Banking Counter Service หรือบัตรเครดิตนะครับ อันนี้เราสามารถกดเลือกได้เลยครับ ง่ายๆครับ แล้วก็มีดาวน์โหลดหนังสือรับรอง อันนี้ถ้าเรื่องภาษีก็ดาวน์โหลดหนังสือรับรองได้เลย ไม่ต้องรอให้บริษัทส่งให้นะครับ คลิกตัวไหนก็กดได้เลย แต่จริงระบบมันจะลิงก์เข้าไปในกรมสรรพากรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีบริการต่างๆนะครับ อ่า กรมธรรม์ของฉัน การชำระเบี้ย ดาวน์โหลดหนังสือรับรอง สมัครชำระเบี้ยอัตโนมัติ อ่า ครับ แล้วก็ลงทะเบียนใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ อือฮึ การเคลม อ่า ครับ อ่า แล้วก็สถานะพิจารณารับประกัน พวกนี้เราสามารถเข้าไปดูได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลด Book Bank เข้าไปเวลาจ่ายกรมธรรม์หรือจ่ายสินไหมอะไร มันก็จะอัปเดตเข้าบัญชีเราได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ต่อมาก็มีช่วงมีของขวัญด้วยครับ อ่า อันนี้ของขวัญจะมีสิทธิพิเศษนะครับ เข้าไปดูปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันมีสิทธิพิเศษอัปเดตให้เราในทุกสัปดาห์เลยนะครับ อันนี้เราสามารถเข้ามาดูได้เลย ปกติแล้วจะอัปเดตให้ทุกวันศุกร์นะครับ อ่า จะเห็นเลยว่าเรามีซิตเลอร์ มีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับ บทความก็อยู่หัวข้อก็อยู่ข้างบนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราสามารถกดได้เลย นี่สำหรับผู้สมัครใหม่นะครับ จะมีเกณฑ์ Friend Get Friend ด้วยนะครับ อ่า กดเข้าไปดูได้เลย กดเข้าร่วมกิจกรรม อันนี้ผู้ที่ดาวน์โหลดใหม่สามารถใส่ชื่อแนะนำตรงนี้ได้เลยนะครับ เอฟ จี เอฟ ดี ซี ศูนย์ สาม ซี ดี สาม หนึ่ง เนี่ยนะครับ แล้วก็จะได้ <coughs> บัตรกำนัลเป็น Tesco Lotus ด้วย หนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการใช้แอปพลิเคชัน Thailifeinsurance นะครับ ถ้าสงสัยเรื่องไหนสอบถามผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม